รู้ไหมครับ ตัววงอย่าง Cocktail เคยเป็นศิลปินอินดี้ที่ตั้งใจจะออกอัลบั้มกับค่ายใหญ่เพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้น แต่ณวันนี้พวกเขาสามารถจัดคอนเสิร์ตที่ราชมังคลากีฬาสถานได้ 2 รอบ อะไรคือจุดเปลี่ยนของพวกเขา เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง ในช่วงปี 2547 ตัววงอย่าง Cocktail เนี่ยมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับ Genie Record และพวกเขาตั้งใจจะออกอัลบั้มเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้น หลังจากนั้นนักร้องนำอย่างพี่โอมจะไปเรียนต่อเมืองจีนครับ ในระหว่างที่พี่โอมเรียนต่อเมืองจีนนี่เอง การสื่อสารในยุคนั้นเนี่ยยังไม่ทันสมัยเท่าไหร่ทำให้เขาคิดถึงคนรักของเขา เขาก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งครับ กับเพลงที่มีท่อนร้องว่า เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล หลังจากเรียนจบพี่โอมแกกลับมาเมืองไทยโดยหอบเพลงนี้กลับมาด้วย พร้อมกับบอกทางค่ายว่าผมกลับมาแล้วครับ นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้วงอย่าง Cocktail เนี่ยได้เดินหน้าต่อ ใครเคยฟังเพลงของวงอย่าง Cocktail บ้างจำเพลงของตัววงที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม ถ้าจำได้เพลงนี้มีชื่อว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ